สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พาน้องรุ่งน้องพอใจมา อ่า มาขัดสปานะครับผม อ๋อ มาถึงที่ตรงนี้ก็ถูกันใหญ่เลยนะครับผม แม่ควานก็ ลงทุนตักน้ำมาราดให้นะครับผม เพื่อที่จะให้น้องได้ถูได้ หายคันนะครับผม เพราะว่าถ้า ถ้าไม่มีน้ำ กลัวถลอกครับผม ก่อนที่จะออกกำลังกายก็มีการวอร์มร่างกายก่อนก่อนนะครับผม วอร์มสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ร่างกายไม่บาดเจ็บนะครับ เวลาวิ่งเล่นก็จะ วิ่งเล่นแรงนะครับผม ต้องอบอุ่นร่างกายก่อน น้องรุ่งเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ลากเชือกไปแล้วครับผมเชือกยาวด้วย ไปไหนเนาะไปไหน ไปไหน อ่า ไปแล้วครับ ตัว ตัวจุดชนวนครับ เฮ้เฮ้ เฮ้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  อ่าไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว อ่าชวนกันแล้วชวน เออ อ่าเห็นเห็นของเล่นแล้วครับเห็นของเล่นแล้ว อ่า พี่พอใจเริ่มเล่นแล้วครับผม วอร์มร่างกายเสร็จแล้วก็ต้องเล่นแล้วครับทีนี้ ดูน้องลุงจะจะไปเล่นกับเขาไหมนี่ ฮะ ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นของเล่นครับ เดี๋ยว น้องรุ่งยังยังสนุกกับการเล่นดินอยู่ครับผมยังไม่รู้ว่าพี่พอใจมีของเล่นครับ คอยดูครับ นี่ ทำอะไรทำอะไร ตอนนี้ยังยังเครื่องยังไม่ร้อนครับเครื่องยังไม่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวขอมาเล่นตรงนี้ก่อน ชวนน้องก่อนครับชวนน้องก่อน อ่ะนอนนอนทำอะไรโอ้อ๊บ อ่ะนอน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  ดูสิว่าจะทำไง ชวนน้องยังไงอ่ะ น้องเนึงไม่สนครับ โอ้ทำอะไรทำอะไรเนี่ยฮะฮะ จะเป็นกบบ่ จะเป็นกบบ่ เออเออเออ เอาละเชือกเป็นของเล่นแล้วเชือกเป็นของเล่นแล้ว ดู
หน้าตาใช่ไหม
เออเออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป คือวิ่งนี้ไม่ใช่วิ่งอะไรนะวิ่งตื่นนะครับผม เพราะว่าน้องลุงนี่ตื่นพี่พอใจครับ นึกว่าพี่พอใจวิ่งอะไรนะครับ น้องพอใจก็จะวิ่งเล่นนะครับผมน้องลุงก็คิดว่าพี่พอใจตื่นอะไรนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว อ่ารู้แล้วครับว่าพี่พอใจไม่ได้ไปไหนนะครับผม อ่าเล่นเลยครับตอนนี้เล่น ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับยังไม่มีอะไรน่า วิตกนะครับตอนนี้ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว จุดชนวนแล้วครับพี่พอใจจุดชนวนแล้ว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุด ทำอะไรทำอะไรพี่พอใจฮะ อ่ะ เอาเอา จะขี่คอขี่ม้าชนเมืองวะอ่ะพี่พอใจบอกว่าจะขี่ม้าชนเมืองครับ อ่ะ อ่ามาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ดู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  โอ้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 จะไล่เขาแล้วจะไล่เขา โอ้เขาพวกเยอะ เขาพวกเยอะหนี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  หนีหนีหนีโอ้หนีหนี หนีหนีหนี โอ้ โอ้โอ้ โอ้เขาพวกเยอะครับเขาพวกเยอะโอ้โอ้โอ้ โอ้ส่งเสียงส่งเสียงขู่เลยครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้กลัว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  โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไปไหนไปไหนนี่ ออกไปเลยออกไปเลย กลัววัวครับกลัววัว ฝูงเยอะครับมาพึ่งพ่อครับมา โอ้โหดูดูดู เขาพวกเยอะหนีเลยครับ หนีไปไหนไม่หนีครับหนีมาพึ่งพ่อครับให้พ่อช่วย อ๋อ อ๋อ ไปแล้ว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  โอ้ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้รู้อีกรู้ กลับมาคืนกลับมาคืนเออ ไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนอีก โอ้โห ยังยังไม่ ยังไม่ถูกใจครับ ยังไม่พอใจนะครับผม โอ้โหเล่นเชือก อ่ะอ่าเจอแล้วเจอแล้วของเล่น อ่าพี่พอใจ เอ้ยนั่นไปเลย นั่นนั่นโอ้ยติดลวดติดลวด ติดลวด เอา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 ได้ไหมเอาได้ไหมเอาเอาเคี้ยว โอ้โอ้เคี้ยวเคี้ยวจะได้วะ <laughs> เคี้ยวจะได้เลยโอ้ย โอ้ อ่ะ อ่าเตะเตะอ่ะเตะมาทางนี้ลูก อ่ะ โอ้โหทั้งสี่ขาเลยเอาเอาจะเอาขาไหนดีเอาขาไหนดี นั่นนั่นเข้าลวดแล้วเข้าลวดน้ำแล้วเอาหนีทำไมนั่น หนีทำไม นะ ไปเอาฟุตบอลมาเลย ฟุตบอลอยู่ตรงไหนแล้วไปเอาไปเอาฟุตบอลมาก่อนเลย ไหนฟุตบอลอยู่ตรงไหนลูก จะเอามาเร็ว หาไม่เจอครับหาไม่เจอ หาไม่เจอหรือไม่รับผิดชอบนี่ ฮะ ไปอีกแล้วอ่าเตะนั่นเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว แน่แน่อย่าอย่าดึงธง โอ้ หายเลย หายเลยฟุตบอล โอ้ อ๊บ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 โอ้ขอนนี่เกะกะจังเลยขอนเกะกะจังเลย จะเอาออกยังไงอ่ะเอาดู ดูน้องรุ่ง อึบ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  อึบ อึบ ขอนเกะกะ อ่าน้องพอใจทำอะไรทำอะไร อย่าบอกนะว่าจะเอาหวย จะนั่งขอหวย เออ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 จะขี่ม้าขี่ช้างชนเมืองอ่ะอ่ะ ขี่ม้าชนเมืองอ่ะ ไม่ใช่ขี่ม้าเลยขี่ช้างชนเมืองอ่ะ เอ๊บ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  จะเล่นแต่ดินทรายอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ฮึบฮึบ ดูดูดู เออ เออ เออเออ เออดูพี่พอใจเออเออดูพี่พอใจเออเออ เออ เออ โอ้ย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  โอ้ย เล่นไม่กลัวน้องเจ็บเลยเนาะ โอ้โอ้ โอ้ ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใสเอ่อพังพอใจน้องรุ่งฟ้า family ของเราด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ